ก็สวัสดีครับ พบกับผม The Mon Channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้ได้ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ครับฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ครับ รุ่นที่สามครับ มหามงคลร้อยปี เนื้ออัปปการงยาธงชาติครับ สวยๆครับ มารีวิวให้ชมอีกเช่นเคยครับ ก็ใส่ปิ้งครับ ดูเพลินๆก็เหมือนเหมือนเนื้อเงินมาครับ แต่เนื้อเงินจะดูออกขาวๆกว่านี้ครับ อ่านี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นหนุมานเหมือนเดิมครับเนี่ย เป็นรายการรุ่นที่เก้านะครับ รายการรุ่นที่เก้า เนื้ออัปปกาครับ อัปปกาลงยาธงชาติครับ สวยๆกันเลยทีเดียวครับ ลงยาธงชาติแล้วก็ลงยาจีวรครับ ขอบก็ยังเป็นขอบป่องอ้อยเหมือนเดิมครับ ขอบป่องอ้อย ครับ นี่มหามงคลร้อยปีครับรุ่นสาม จมูกสวยๆครับ ลองกล่องส่องดูครับ เออนี่ครับ หน้าใสกิ๊กเลยครับเนี่ย จมูกโด่งลอยๆเลยครับเนี่ย ลงยาคุยพื้นได้สวยงามครับนี่ครับลงยาธงชาติรุ่นนี้ สวยครับสวยสวย ครับข้างหลังก็ยังเป็น นะครับพัดยศ ก็ตอกรายการรุ่นที่เก้าครับ เนื้อในก็สวยครับรายการฉลองเรือนนะครับ ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามครับสวยทุกสวยทุกรุ่นครับ รอชมรุ่นสี่ครับตอนนี้กำลังยังไม่ออกครับยังไม่ออก อาจารย์อาจจะออก ยังไม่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 ทราบในชัดเหมือนกันครับ เดี๋ยวมีได้มาเมื่อไรหรือว่าออกมาอะไรก็ ทางวัดออกมาอะไรเดี๋ยวจะ มารีวิวให้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ